ที่ดาวน์โหลดใช้งานปรับแต่ง mix ดิจิตอล Hippo Audio Outlet สาขาเมือง Thai Outlet นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการใช้งานมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลด วิธีการใช้งานปรับแต่งเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่หัดเล่น mix ดิจิตอลนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาที่ Google นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับในการ อธิบายในการสอนการใช้งานนะครับ เข้าไปเลยนะครับ คราวนี้เราก็มา พิมพ์เข้าที่หน้า เว็บของ Behringer นะครับ ซึ่งจะขึ้นมาเป็น Behringer Home นะครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป คราวนี้ก็มาดูที่ หน้า Product ของเขาก็จะมี Product นะครับ แล้วก็จะมีดาวน์โหลด เราก็เข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ต่อมามาดูที่ Product Group แล้วก็คราวนี้เราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะโหลดโปรแกรมของ อะไรนะครับ ว่าจะใช้งานอะไรนะครับ เราก็มาเลือกหาที่คำว่า Mixer นะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาดูที่หน้า main ตรงนี้ แล้วก็ทำการเลือก โปรแกรมนะครับที่จะดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมี Analog Mixer นะครับ Analog Rack Mixer คราวนี้เรามาเลือกที่คำว่า Digital Stage Box Mixer นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่ Product ตรงนี้ แล้วก็ทำการเลือก ว่าเราจะใช้งานเป็น Mix Digital รุ่นไหน นะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ XR12 ตรงนี้นะครับ คราวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มาทำการเลือก ว่าเราจะโหลดโปรแกรมของ ใช้ คอมพิวเตอร์แบบไหนนะครับ เป็นแบบ PC หรือแบบ Mac นะครับ ถ้าใช้งานเป็นแบบ PC แล้วก็ ดาวน์โหลดของ PC นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ขวามือสุดก็จะเห็นเป็นลิงก์ดาวน์โหลด โปรแกรม ที่มีลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ ออกจากหน้านะครับ แล้วก็ไปที่ นี้นะครับ มาเข้าตรงที่คำว่าดาวน์โหลด ก็จะเห็นเป็น โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเป็นคลิกเข้าไป เข้ามาตรงนี้นะครับ ทำการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ run นะครับก็จะขึ้นหน้าตาของโปรแกรมขึ้นมาครับเมื่อเราโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมา Connect นะครับใส่กับ Mixer นะครับ ด้วยวิธีการ ผมจะใช้เป็นระบบ LAN นะครับก็คือใช้สาย LAN นะครับเสียบเข้าที่ตรงคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อีกปลายสายฝั่งหนึ่งก็มาเสียบที่ช่อง Remote นะครับตรงหน้ามิกเซอร์นะครับ คราวนี้มาดูที่หน้าเครื่องนะครับหน้าโปรแกรม วิธีการ setup ก็มาตรง ด้านมุมขวานะครับก็จะเห็นคำว่า setup ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไป ก็รอสักครู่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นมาเป็นรหัส IP นะครับขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้น คำถามนะครับว่ามันจะให้ มิกเซอร์เชื่อมต่อกับ PC หรือให้ PC เชื่อมต่อกับมิกเซอร์นะครับก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น PC นะครับ เป็น mix ก็ connect ไปนะครับก็จะขึ้นดาวน์โหลดนะครับ ก็คือโอเคนะครับก็คือ มิกเซอร์นะครับทำการลิงก์กันกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับคราวนี้นะครับก็จะมาดูหน้าโปรแกรมว่ามีอะไรบ้าง นะครับด้านบนก็จะเขียนคำบอกก็จะเขียนบอกว่า Mixer Channel Input Gate Q Com Send Main Effect คราวนี้มาดูที่หน้าฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะมี Channel Input Noise Gate Equalizer Compressor นะครับหรือว่า Bus Send ก็จะเป็นหน้ารวมนะครับส่วนถัดมา Input ก็จะมีหน้าต่างของไฟ Phantom นะครับปุ่มกับ phase Link Stereo ไม่ว่าจะเป็น Analog Input ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็น gain ไมค์นะครับสามารถเพิ่ม หรือลด gain ไมค์ได้ส่วนถัดมาขวามือนะครับก็จะมี low cut ซึ่งตัวนี้จะให้ low cut มาทุกช่องนะครับก็สามารถ low cut ที่กี่เฮิร์ตได้ด้วย ส่วนถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น Channel Insert นะครับเมื่อเราจะใช้งาน Insert ช่องไหนมันก็จะมี สถานะบ่งบอกตรงนี้นะครับขึ้นมาว่าเรา Insert ของช่องไหนนะครับ คราวนี้ มาดูหน้า gate นะครับ gate ก็จะมี preset มาให้ด้วย4 preset ถ้าเราไปใช้งานดนตรีสดนะครับเราก็สามารถเลือกใช้งานของ preset ตัวนี้ขึ้นมาใช้งานได้ ส่วนถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับต่างๆของ Noise Gate นะครับไม่ว่าจะเป็น Threshold Attack Release นะครับสามารถให้เราปรับแต่งได้ส่วนถัดมาเป็น EQ นะครับก็คือ Equalizer นะครับช่วยในการปรับแต่งเสียงเบื้องต้นนะครับของแต่ละช่อง นะครับเป็น Equalizer ของแต่ละช่องนะครับคราวนี้ถ้าเราจะปรับใช้งานเราก็ทำการคลิก ที่ตรงตัวเลขตรงนี้นะครับ นะครับทำการปรับแต่งได้นะครับ ครับช่องที่ 1 ช่องที่2นะครับใช้งานได้นะครับ ถ้าเราจะปรับแต่ง EQ นะครับ แต่ละช่วงย่านความถี่นะครับ ก็ปรับแต่งได้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะมี คอมเพรสเซอร์ก็ช่วยในการลดความถี่นะครับ ไม่ให้แรงเกินไปนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะให้ preset มาให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 4 preset เหมือนกันนะครับปุ่มปรับต่างๆนะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะสามารถปรับได้นะครับ การใช้งานต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี threshold ratio gain นะครับ attack นะครับ ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกการใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคำว่า send นะครับ ก็คือ send หน้า send ก็จะมี bus ต่างๆนะครับ มีทั้งหมด 6 bus นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับเป็น XR12 นะครับ ก็มีทั้งหมด การใช้งานก็จะมี2 aux นะครับ2 aux monitor ก็จะมี bus 1 กับ bus 2 ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานช่อง aux นะครับ เราก็มาขึ้นตรงนี้นะครับ สไลด์เพิ่มขึ้นเพิ่มเสียงนะครับ ตรงนี้ส่วนถัดมาฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมี ช่อง send ของเอฟเฟกนะครับ ก็คือเอฟเฟกจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราจะใช้งานตัวไหนเราก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ 4 ตัวนะครับ คราวนี้มาดูที่หน้า main นะครับ main มีอะไรนะครับ ก็ จะมี main out main stereo LR นะครับ นะครับ ตรงนี้ ส่วนถัดมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกรุ๊ปนะครับฝากกรุ๊ปนะครับ ว่าจะเอาช่องไหนไปฝากกรุ๊ปไหนเราก็สามารถเลือกกรุ๊ปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน เอฟเฟกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะให้เอฟเฟกมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Room Hall Reverb นะครับ หรือเป็น Delay Chorus นะครับ ก็เข้าไปใช้งานหรือเข้าไปปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปที่หน้าของโปรแกรมเลยนะครับ ก็นี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแสดงสถานะไฟเลเวลนะครับ ว่าเราใช้งานอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็น main LR นะครับ หรือว่าจะเป็น bus นะครับ bus 1 bus 2 3 4 5ถึง6นะครับ ก็ คลิกเข้าไปใช้งานได้นะครับ นะครับ ก็คือ bus ก็คือ aux นั่นเองนะครับ ก็คือ aux 1 aux 2นะครับ ก็คือ mix รุ่นนี้มี2 aux นะครับ ก็จะใช้งานได้เฉพาะ 1 กับ 2 นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ เป็น XR 16 หรือ 18 ก็จะใช้ถึงได้ถึง bus 6 นะครับ ด้านล่างก็จะมีเอฟเฟกนะครับ ก็เป็นหน้าต่างของเอฟเฟกอีก หมวดหนึ่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ 4 ช่องนะครับ ถ้าเราจะไปปล่อยเอฟเฟกในแต่ละช่องเราก็สามารถเข้ามา คลิกตรงนี้ได้แล้วก็ไปขึ้นในแต่ละช่องได้นะครับ ตรงนี้ ไม่ว่าเอฟเฟก1 2 3นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมี Mute group นะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะ mute group ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะสัมพันธ์กันนะครับ กับตรงช่องข้างใต้นี้นะครับ ว่าเราจะฝากกรุ๊ปของในแต่ละช่องนะครับ ว่าลงที่กรุ๊ปตัวไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะทำขึ้นมานะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ที่หันมาเล่นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็อธิบายฟังก์ชันต่างๆนะครับ ยังไม่เจาะลึกมากเท่าไหร่นะครับ ผมสำหรับการเจาะลึกนะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับว่าการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ มาปรับยังไงแต่งยังไงนะครับ ค่อยชมกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Hippo Audio Outlet นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ